แยกวังสารภีนะครับ วัตถุประสงค์โครงการก็คือว่า เพื่อแก้ไขปัญหาจราจรที่ติดขัดบริเวณสี่แยกวังสารภี ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีก็เป็นจังหวัดท่องเที่ยวนะครับ ช่วงวันหยุดราชการหรือวันหยุดยาวเนี่ยจะมีปริมาณนักท่องเที่ยวค่อนข้างมากทำให้มีปัญหาจราจรติดขัด แล้วโดยเฉพาะล่าสุด ทางหลวงพิเศษมอเตอร์เวย์สาย M81 ก็ใกล้จะเปิดใช้บริการ ก็จะยิ่ง ทำให้มีนักท่องเที่ยวมาที่จังหวัดกาญมากขึ้น โดยลักษณะโครงการก็จะเป็นการทำสะพานข้ามแยกในแนวถนนบายพาสทางหลวงหมายเลข 367 นะครับ แล้ว ผิวจราจรด้านล่างก็จะจัดรูปแบบเป็นวงเวียน ไม่มีไฟสัญญาณครับ ซึ่งเมื่อโครงการแล้วเสร็จก็น่าจะแก้ปัญหาจราจรได้ระดับหนึ่ง ซึ่งในระหว่างก่อสร้าง ก็ อาจจะมีการใช้พื้นผิวจราจรในการก่อสร้าง ก็จะทำให้มีปัญหาจราจรติดขัด ทางแขวงทางหลวงเนี่ยก็ได้ ทำทางเลี่ยง เส้นทางเลี่ยงสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะไปอำเภอศรีสวัสดิ์อำเภอไทรโยคทองผาภูมิสังขบุรีเนี่ย เราก็จะแนะนำเส้นทางเลี่ยง หลังจากลงมอเตอร์เวย์มาประมาณสัก 1 กิโลเมตรก็ให้ยูเทิร์นนะครับ แล้วก็จะเป็นเข้าทางหลวงท้องถิ่น ก็จะวิ่งไปเราก็จะมีป้ายแนะนำเส้นทางตลอดนะครับ จนไปออกที่ทางหลวงหมายเลข 3398 บริเวณแยกเนินพระงาม หลังจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายไปที่ แยกท่าพะเนียด ทางหลวง 3398 ตัดกับทางหลวงหมายเลข 3199 แล้วก็เลี้ยวขวา ไปที่สี่แยกลาดย่านะครับ ก็จะเป็น 3199 ตัดกับ 3500 แล้วก็เลี้ยวซ้าย ก็จะไปออกที่ แยกบ้านเก่าบริเวณทางหลวงหมายเลข 323 ซึ่งณจุดนี้ก็จะไปได้ทั้งอำเภอไทรโยคทองผาภูมิสังขะครับ ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งสำหรับ ที่อาจจะ เข้ามาในตัวเมืองกาญนะครับ หลังจากที่ ลงจากทางด่วนมอเตอร์เวย์ที่ด่านกาญจนบุรีก็จะ ก่อนถึงทางแยกวังสารภีประมาณสัก กิโลเมตร 2 กิโลนะครับ ก็จะให้เลี้ยวซ้ายเป็นทางหลวงท้องถิ่น เลี้ยวซ้ายก็จะมาออกที่ บริเวณโรงแรมออเรนจ์อันนี้ก็จะหลีกเลี่ยงการจราจรบริเวณแยกวังสารภีได้ครับ ก็จะมีการกำชับทางโครงการนะครับ ให้มีป้ายเตือน ป้ายทางเลี่ยง ไฟแสงสว่าง บริเวณงานก่อสร้าง บริเวณที่ ผิวจราจรไม่เรียบร้อยขรุขระหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงสภาพก่อสร้างจากที่เคยใช้ปกติ ก็จะมีเน้นไฟสัญญาณเตือนต่างๆ ให้มากขึ้นชัดเจนขึ้นครับ ทั้งเวลากลางวันกลางคืน แล้วก็เวลาที่ฝนตกที่ทัศนวิสัยไม่ดีครับ ให้ใช้ความอดทนนิดนึงนะครับ เพราะว่า โดยเฉพาะคาดว่า เดือนกรกฎาคมปี 68 นี้ ทางมอเตอร์เวย์ M81 ก็จะเปิดให้ใช้ 24 ชั่วโมงนะครับ โดยเริ่มจากบางใหญ่มาที่เมืองกาญ ก็อาจจะมีปริมาณจราจรสูง รถอาจจะติด แล้วก็ ในช่วงระหว่างก่อสร้าง ก็จะมีปัญหาจาก การก่อสร้างทั้งพวก วัสดุก่อสร้างฝุ่นละอองเสียงดังอะไรต่างๆ การจราจรก็อยากจะให้ใช้ความอดทนนิดนึง ได้ไป คุยกับทางผู้รับจ้างนะครับ ทางโครงการมาเนี่ย ก็ได้ทราบในเบื้องต้นว่าทางบริษัทเขาก็มีแผนที่จะเร่งการก่อสร้าง ซึ่ง ตอนนี้ที่เขาวางแผนไว้เซตไว้เตรียมการไว้เนี่ย ในส่วนของแยกวังสารภี ในส่วนของตัวสะพานข้ามแยก เขาจะพยายามก่อสร้างให้เสร็จก่อนปีใหม่ 69 นะครับ ซึ่งถ้าตัวสะพานก่อสร้างเสร็จก็จะแก้ปัญหาไปได้ค่อนข้างมากนะครับ ก็อยากจะให้ใช้ความอดทนไม่นานเท่าไหร่ครับ